แก แกกล้าจริง ๆ เหรอวะ ที่จะเข้าไปในบ้านหลังนั้น เสียงของเอกสั่นเครือ เอานะเอก อย่าขี้ขลาดนะนี่มันแค่บ้านร้างผีดุ จะไปมีอะไรน่ากลัว ผมตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่พยายามให้ดูมั่นใจ ทั้งๆที่ในใจก็หวั่นๆไม่น้อย บ้านหลังนั้นตั้งอยู่สุดซอย เป็นบ้านไม้เก่าคร่ำคร่าที่ถูกปล่อยทิ้งร้างมานานหลายปี ว่ากันว่ามีคนตายในบ้านหลังนั้นอย่างน่าสยดสยอง แล้ววิญญาณก็ยังวนเวียนไม่ไปไหน พวกเราสามคน เอก ป้อมและผม ตัดสินใจมาพิสูจน์ความเฮี้ยนของบ้านหลังนี้ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ ป้อมเป็นคนเปิดประตูรั้วที่ผุพังเข้าไป บรรยากาศในบ้านเงียบสงัดวังเวง แสงจันทร์สาดส่องลอดช่องโหว่ของหลังคาลงมาเป็นลำๆ สร้างเงาที่ดูน่ากลัว พวกมึงได้กลิ่นอะไรแปลกๆไหม ป้อมกระซิบถาม ผมสูดหายใจลึก กลิ่นอับชื้นของไม้เก่าผสมกับกลิ่นเหม็นเน่าจางๆ ลอยเข้ามาแตะจมูก คงเป็นกลิ่นบ้านเก่าๆมั้ง ผมตอบ แต่ในใจเริ่มรู้สึกไม่สบายแล้ว พวกเราเดินสำรวจบ้านทีละห้อง ทุกอย่างเต็มไปด้วยฝุ่นและหยากไย่ ข้าวของกระจัดกระจายเหมือนถูกรื้อค้น ในห้องนอนใหญ่ เราพบรอยเลือดจางๆ บนพื้นไม้ เฮียนี่มันรอยเลือดจริงๆเหรอวะ เอกหน้าซีดเผือด ทันใดนั้นเอง เราก็ได้ยินเสียงกระซิบแว่วๆมาจากในห้อง เสียงนั้นเบามาก แต่ฟังดูเหมือนเสียงผู้หญิงกำลังร้องไห้ ใคร ใครอยู่นะ ผมตะโกนถาม แต่ไม่มีเสียงตอบรับ ประตูไม้ครืดคราด ประตูห้องนอนปิดลงเองอย่างช้าๆ พวกเราสามคนยืนตัวแข็งทื่อ ขนลุกซู่ไปทั้งตัว กูว่า กูว่าเรากลับกันเถอะ เอกพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ผมพยักหน้าเห็นด้วย เราตัดสินใจวิ่งออกจากบ้านหลังนั้นทันที แต่เรื่องราวไม่ได้จบลงแค่นั้น คืนนั้นเอง ขณะที่ผมนอนหลับอยู่ในห้อง ผมรู้สึกเหมือนมีใครมายืนอยู่ข้างเตียง ผมลืมตาขึ้น ก็เห็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนจ้องมองมาที่ผม ดวงตาของเธอแดงก่ำ ใบหน้าซีดเสียว เสียงกรีดร้องแหลมสูง ผมสะดุ้งตื่น เหงื่อท่วมตัว มองไปรอบๆห้องก็ไม่พบใคร แต่ความรู้สึกเย็นเยือกยังคงอยู่ หลังจากวันนั้น ผมก็เจอเหตุการณ์ประหลาดประหลาดๆในบ้านตัวเองอยู่บ่อยๆ ไฟดับเอง เปิดเพลงเอง หรือแม้กระทั่งเห็นเงาแวบๆที่หางตา ผมรู้ทันทีว่า วิญญาณร้ายจากบ้านร้างตามมาถึงบ้านผมแล้ว ผมไม่รู้ว่าผมจะทำยังไงดี ผมหวังว่าเรื่องราวของผมจะเป็นอุทาหรณ์สอนใจใครหลายๆ คน อย่าไปท้าทายสิ่งที่เรามองไม่เห็น เพราะบางครั้งสิ่งที่เราเจออาจจะตามติดเราไปตลอดชีวิต